ทีแรกว่าจะไม่อัดแล้วนะ ก็อัดแล้วกัน สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ล่าผีบอสตัวดำนะครับ กับเกม WarZ สยาม เอ็ม เอ็ม โอ ครับผม มาเจอไอ้บอสตัวดำปีก็ไอ้เหี้ยแม่งไล่กูแล้วโอ้ ตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้วว่าจะกลับ safe zone แล้ว ชนมันตายปะวะ โอ้ย โอ้ รถแทบพัง หาย ในอะไรวะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรวะ เนี่ย มันคืออะไรวะ คืออะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย โอเค ล่าผีบอส ก็ล่าบอสดำนะครับสำหรับ WarZ สยาม สยาม เอ็ม เอ็ม โอ เซิร์ฟ WarZ ตำนาน โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ตัดคลิป